ริ้วรอยตีนกาใช้ได้นะคะ หน้าผากเหี่ยวย่นใช้ได้นะคะ ผิวหนังนะคะ บริเวณนี้แห้งโดนแดดแล้วคัน ผิวของคุณขาดน้ำค่ะ สาเหตุที่เขาสามารถซึมเข้าสู่ใต้ชั้นผิวได้เร็วกว่าน้ำมันชนิดอื่นๆ แล้วก็การอุดตันนะคะ น้อยกว่าน้ำมันชนิดอื่นๆ เนื่องจากว่าเขามีโมเลกุลที่เล็กแล้วก็ละเอียด นะคะ แล้วของหลิวเม่ยไบโอเฮิร์บเนี่ย เรากล้าการันตีว่ากรรมวิธีการผลิตของเรานะคะ คือ หัวหรือใช้ Extra Virgin ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าได้ใช้ Extra Virgin หนึ่ง จะไม่เหม็นหืน สอง การซึมเข้าสู่ผิวนั้นเป็นไปได้โดยง่ายนะคะ หลังจากเราทาแล้วนะคะ อาจจะจ่อพัดลมนิดนึง หรือโดนแอร์นิดนึง สามถึงห้า นาที มันก็จะเริ่มมีตีนกงตีนกาบ้างแล้วเนาะ มันมีอยู่แล้วล่ะค่ะทุกคน เพราะว่าพอเราอายุมากนะคะ ผิวหนังมันจะแห้งนะคะ พอแห้งแล้วมันก็จะเหี่ยวนะคะ ทำไมเราถึงต้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะ เพื่อไปเมนเทนและบำรุงนะคะ ผิวเราด้วยส่วนหนึ่งนะคะ อืม ทาแบบนี้เลยทุกคน แล้วถ้าคนไหนได้กลิ่นที่มันเป็นแบบกลิ่นเม็ดมะรุมไม่ต้องตกใจ นั่นคือแสดงว่าคุณได้ใช้ของที่มันเพียว คุณได้ใช้ของที่มันเป็นธรรมชาตินะ